ให้สายลมช่วยพัดพา ให้ป่าเยียวยาหัวใจ ให้ทะเลช่วยนำพาไป กับการเดินทางครั้งใหม่ไปกับฉัน เธอไม่ต้องกลัวอะไร ฉันนั้นจะพาเธอไปช่วยดูแลหัวใจไม่ให้ต้องเจ็บ เธอไม่ต้องสนใครใครขอเพียงแค่ก้าวเดินไปไม่ว่าจะเป็นที่ใดฉันอยู่ข้างเธอ
นี่ครับเจอแล้วกับทรงโจรชนนครนะครับ ก็ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปกรุงเทพนะครับ เพื่อไปเดินป่านะครับ ที่จังหวัดตากนะ ซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้เป็นที่ลับ อาจจะไม่ลับก็ได้ แต่ว่ามันไม่มีใครเดินเข้าไปนานแล้วครับ เพราะว่า มันเหมือนเป็นที่ของชาวบ้านเขาครับ ซึ่งถ้าจะไปก็คือต้องให้ชาวบ้านเขานำทางนะ มันไม่ใช่จุดท่องเที่ยวของ นักเดินป่าหรือของคนจัดทริปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะสวยแค่ไหน ทริปนี้นะครับผมก็รวบรวมเพื่อนๆนะครับ มาร่วมเดินทางกันประมาณ สิบ คนนะครับ ก็ต้องบอกไปก่อนว่าผมก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันนะ แค่แบบได้เห็นแค่ภาพหรืออะไรเงี้ยครับ จากที่พ่อเขาเล่าให้ฟังนะว่ามันประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมบอกเพื่อนๆนะว่ามันคือทริปชิลแบบไม่ยากสบายๆ แล้วก็วันที่ไปพายุเข้าด้วยครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันจะชิลจริงหรือเปล่า ตอนนี้เราก็มาถึงเนาะบ๊ะฮินะครับ จังหวัดตากท่าสองยางนะครับ ก็ ทีมเดินป่าของเราพร้อมแล้ว แต่ว่าฝนตก
เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์กระเป๋าไว้ได้นะเผื่อเขาเอาอาหารมาจะได้ไหม
อ่า น่าจะต้องรอกันสักนิดนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเดินทางกัน นี่ครับ แล้วก็น้องเรเร <laughs> อันนี้สล็อตปะเนี่ย <laughs> นี่นะครับ ทีมเจ้าแมวน้อยกลับบ้านแล้ว เป็นช่วงเล่นแมว ก่อนจะเดินทางไปกำลังลุมกันถ่ายข้าวกันอยู่นะ <laughs> ถือว่าเป็น เมนูที่น่ากินมาก <laughs> ดูง่ายเลย โอ้โห
ไม่มีใครเอากัญชามาเลยเหรอ
ไม่
นี่ไงกำลังรอถามอยู่เทใส่ขวดจนได้แค่นั้นเองเหรอ
ได้เหรอ หน้าขนาดนี้
เออไม่มันเหลืออยู่หน่อยเดียวเอง
รู้สึกเวลาเราไปป่าด้วยกันไม่เคยแห้งเลยนะ ไม่เคยมีความแห้งเกิดขึ้นในทริปแต่ละทริปเลย
ทริปง่ายๆไม่ไป
ทริปไหนฝนไม่ตกก็ถือว่าเริ่มแปลก
กำลังมาที่เป็นเส้นทางเดินเข้าน้ำตกนอบูเรนะครับ
ลุยไปแล้วผ่านน้ำหน้าไปหนึ่ง
นี่ครับ
นำนำใครนำ
พ่อไปอาบน้ำที่ไหนอ่ะ
ไหน
ใส่หมวกมา
ไปนู่นเหรอ
หมวกกันฝนใช่ไหม
ต้องใส่ตลอดอ่ะเป็นภูมิแพ้
อะไรมึงแพ้โอ้โห
Rain cover rain cover
โดนฝนโดนอะไรไม่ค่อยได้
นี่ครับก็จุดเริ่มเดินของเรา ถ่ายอะไรอ่ะ
ใช่มึงไง
ถ่ายทำไมอ่ะ
อ้าว ไปลงทรงโจรก็ต้องมีตัวเองมั่งนี่
โอ้โห
ไอ้สัส
ว่าหันอย่างนี้
ไหนไหนหันหันมาโชว์แฟชั่นพี่แจ๊ดหน่อยดิแย่แล้ว ได้วะ
จาก จากแฟชั่นพี่แจ๊สจบเลย บอบเลย เฮ้ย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  โอ้โห นี่ครับ
และนี่คือบุคคลที่ไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มนะครับ
นี่ครับ เดินป่าครับภาพชุดเดิน
ไอสัตว์นึกว่าจะชม
ก็ เราต้องเดินไปอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่เคยมา
อ้าวเฮีย งั้นปิดกล้องเถอะ
ไม่เคยมาครับ
ก็ไม่ได้อะไรเหมือนเดิม
เดินลุ้นไปพร้อมกันดีกว่า บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับเพลินๆ เตรียมไม้ให้นะครับสำหรับใครไม่มีไม้เทค
อ้าวพี่
เขาจะสับให้
ไอ้เจ้า
ตัว
ผู้ชีพไหม
มันจะมีภาพโอ้โหอย่าได้ไหลออกข้างนะ
อีพี่แบงค์อะดิรองเท้าลื่นๆนี่ระวัง
เบิร์ดระวังนะมันไหลออกข้างนะ
ไม่มันตรงตีนอะ ระวังนะรองเท้าใครไม่หนึบอะ
ไปก่อนเลยครับ ผมจะคอยบันทึกภาพกีฬามัน
มีใครไม่เนี่ยเป็นเพื่อนกูบ้าง
มากีฬามันมันเดี๋ยวลงไปรอถ่ายช็อตข้างล่างให้
นี่ครับทางต้องค่อยๆเดินนะเพราะว่า เฮ้ย มันจะแคบๆอย่างนี้เลยนะฮะ
ธนทัศน์ผู้ซึ่งชอบเช็คอินอยู่แล้ว
มันจะลงนู่นกันมันจะโหดร้ายกันเกินไป มาเลยครับเจค่อยๆนะ เออพี่เจนั่นแหละค่อยๆอย่างนั้นดีกว่าค่อยๆดึบมา safe safe โหวิวข้างหน้าแม่งได้เลย นี่บรรยากาศ
อ๋อจบได้แล้ว สวยอ่ะ
ร้อนแล้วตอนนี้
ใช่ ร้อนเลย
นี่ครับข้างล่างมันก็จะเป็นกระท่อมแล้วก็ข้างบนก็
ถอดสิ ร้อนแล้ว
มีหมอกสวยงาม นี่ยังเดินเข้ามาไม่ถึงร้อยเมตรนะ
ไม่เป็นไรเรียกเหงื่อเรียกเหงื่อ
เราเจอจุดเช็คอินแรกแล้ว นะครับงอ ชิวๆตรงนี้ นี่ครับจุดแรก viewpoint ของเราถือว่าสวยงาม
ข้าวใช่ไหมเนี่ยเหยียบข้าวแล้ว
นี่เบิร์ดสไลด์ตรงนี้เลย โอ้โห วิวดีจัดเลยว่ะตรงเนี้ย
ไปเลย ไม่เป็นไร หนูไม่ซีเรียส
พี่ไปก่อนเลยพี่ผมช้า
ช้าช้าช้า
<laughs> แย่งกันไปแล้วทีนี้ นี่ลงทางนี้ก็ได้พี่ใครรีบอะตรงยาวไปเลยเนี่ย
ค่ะพี่
นี่ครับบรรยากาศดีมากนะ
คือจริงๆถ้าลงไปกระท่อมก็ไม่มันมันก็อีกนิดเดียวแล้วอะ
นี่ปองลงตรงเลย
โอ้ไม่เอาพี่ผมเสียวอยู่ผมกลัวความสูงด้วยเนี่ย
เฮียเมื่อกี้ไปไว้ใจต้นไม้
<laughs> น้องเลดูแลคนแก่ด้วยนะ <laughs> ป่าแรกของพี่เบิร์ด และพี่เบิร์ดก็จะไม่มาอีกแล้ว พี่เจนะ นี่ดู <laughs> เปื้อนแล้ว
ถ้ามา
<laughs> แขกกางเกงเสื้อไปหมดแล้ว
ขอหญ้าเนี่ยมานอน
นี่เราก็เดินลงมาจากด้านบนได้สักระยะนะครับ วันนี้ก็อาจจะเดินกันช้าหน่อยเพราะว่าทางมันลื่นนะครับ แล้วก็ชันด้วย สมบูรณ์นะตรงนี้ นี่ครับ ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไร แต่ว่าสมบูรณ์ มีมอสเฟิร์นเกาะ ไม่รู้มันติดอยู่กับต้น
มันเป็นยอดมานะไหม
อ๋อ
แล้วมันจะแตกเหรอคุณ
เดี๋ยวมันจะขึ้นไปใหม่
เนี่ยต้องถาม ต้องถามคนป่า ก้านมันสวยดีว่ะ
เอ้ย แอคท่ารอเลยว่ะ
<laughs> นี่แบกิว <laughs> กำลังทยอยลงมานะ
เฮ้ยไปก่อนได้เลยนะ
โอ้
แล้วมี นี่เรามางานเทรลกันหรือเปล่า มีห้อยตัวด้วย
กึ่งกึ่งเทลกึ่งเทล
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวพิมพ์ลงไปแล้วน้องก็ลงไปต่อ
แล้วอะไรคือมันเอาหน้าลงวะ
เอารุ่นใหม่
แบบใหม่แบบสับเลย
ลายไหนวะ คือด้านล่างนะครับ ที่เรากำลังจะลงไป โอ้เมื่อกี้เราปีนลงมาจากตรงนี้นะ เดินผ่าน สายน้ำไปแบบชิวๆเย็นๆ โอ้ ก็จะเป็นน้ำตก ไหลลงมายาวๆนะครับ เป็นชั้นๆลงมานะเรื่อยๆเลย นี่เราก็ นั่งรออยู่นะครับ เขากำลังค่อยๆลงมา
ระหว่างพักครับก็ได้นั่งคุยกันนะครับ น้องๆพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไหนทริปชิลครับพี่ <laughs> ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่เคยมา แต่ก็สนุกดีนะครับ มันก็ไม่ได้ลำบากมากขนาดนั้น แล้วก็แต่ถ้าใครชอบลุยๆนี่ผมว่าติดใจแน่นอนครับ และที่น่าสงสารเนี่ยครับ นี่คือเบิร์ดนะครับ เพื่อนของผม ซึ่งเพิ่งเคยมาเดินป่าครั้งแรกในชีวิต ก็เจอแบบนี้แล้ว
โอ้ครึ่งตัวเลยทีเดียว
ไอความร้อนขึ้นเลยอ่ะ ละ
ถ้า ถ้ามึงไม่ถ่ายนะมึงโยนกล้องทิ้งไว้แถวนี้แหละตอนกลับค่อยมาเอา
คุณพระ
ไปบอลไปน่องกันเลย จับจับไปทีละทอด
โอ้ยพี่คิว
มามา จับจับฟ้าเลยโอเค อ่ะ
น่ากลัว
โหเป็นหน้าผาลงไปเลยนี่ แล้วเราไปต่อไงอ่ะ
นั่นแหละพี่กำลังคิดเลย
ถ้าเราไปต่อไง
มีไม้ไก่อีกเนี่ย
อ๋อที่เขาถ่ายรูปให้ดูไงว่าถ่ายจากข้างบน แล้วก็ลงไปข้างล่าง เดี๋ยวพี่เขาผูกเชือกให้
ไม่ไปได้ป่ะ ชิวชิว
หลวงเป็นไงครับ
ลงอย่างหมา
สบาย ชิวกันอยู่แล้ว ทางไปต่อนะครับต้องไต่เชือกและหินลื่นมากนะ ข้างๆนี่เป็นน้ำตกหน้าผาลงไปนะ โคตรเจ๋ง
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เออทริปชิลครับทริปชิล
ที่มีแต่
ระวังหิน
ระวังหิน
โอ้โหโดนไปแล้ว
ขอโทษ
ทริปชิลครับเริ่มนี้
ยังไงคะ
รถที่แล้วครับแจ็คก้อนหนึ่ง จับหน้ามันจะกิน แล้วแล้วทำอะไรครับ
เฮ้ยลงมาชันเหมือนกันแล้วเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวเรา จะเดินลงตรงนี้นะครับแล้วก็เลาะซ้ายไปก็จะถึงน้ำตกนอบูเรแล้ว อีกไม่กี่อึดใจ อืม ล้มได้ยาวกล้องลง <laughs> คลิปนี้เราบอกเพื่อนๆว่ามานอนโฮมสเตย์ชิวๆนะครับแต่สภาพมันก็จะไม่ <laughs> สภาพมันก็ไม่ชิวนะ ชิว <laughs> ต้องขออภัยไปด้วยแล้วผมก็ไม่เคยมา <laughs> ต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยโอบุเล่ ส่งต่อหิ้วปีก เอาไง บึ้มเลยโอ้ สุดยอด
เป็นเรื่องปกติของนักเดินทางครับ เมื่อมาถึงจุดหมายนะครับ ความเหนื่อยล้าทุกอย่างก็จะหายไปครับ เมื่อได้เจอกับบรรยากาศที่สวยงามครับผม
มาถึงก็ฝนตกพอดีครับผมน้ำตกนอบูเร โอ้ ผู้พิชิต Let's go บอกเกินบอกเกินเยียวยา นี่ครับก็นี่กำลังกลับไปแล้วไงบ้างครับ ชิวไหม
ชิวมากครับ
<laughs>
รอดูคลิปได้เลยความชิวนี้
ร้องกันเป็นแถบ
นี่นี่ครับถึงเรียกว่าผจญภัยขั้นสุด ผู้ร่วมชะตากรรมแต่ข่าวเมื่อกี้จ่อมไปทีฮะ
ใช่ครับ
มันลื่นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมมันเหยียบร่องหิน
ต้อง เหยียบร่องหินเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะฮะในการ เดิน
อ่ะ โอ้โหอันนั้นก็เกินไป
ตรงนี้ลึกพี่
ลงยังไงอะเนี่ย กัดตาที่ไม่ถูกทางแล้วเนี่ย รอดนะ โอ้โห มันไม่นินจาแล้วว่ะ
อ่ะ นินจาไปแล้วเอา
นินจาแล้ว เดี๋ยวก่อน ขึ้นไปตั้งหลักก่อนนะ อ๋อ
เหี้ยไหนวะเนี่ย
นี่คือ เส้นทางวิบาก <laughs> เกิดขึ้น นะตอนนี้ พี่เขาวิ่งปกติมากเลยนะ <laughs> พี่เขาเป็นเป็นพวกแพะภูเขาอะไรโอ้โห อันนี้แพะภูเขาเลยชัด
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ถ้าดูรองเท้าก็แบบโอ้โห โอ้โหเหยียบต้นเลยอย่างงี้ โหดเกิน พักนี่ได้ นี่ครับบาร์เทอร์สโคป <laughs> นี่เขามาเนิบๆแต่ว่าเรื่อยๆวันนี้ สบาย มาแล้วผู้ไต่ระดับความชันขึ้นมา อีกหนึ่งคน เมื่อกี้เราลงไปข้างล่างตรงนู้นมานะแล้วก็เนี่ยครับนี่คือน้ำตกนอบูเรที่เราลงไปข้างล่างเมื่อกี้ นี่คือจุดด้านบน เรากำลังเดินกลับกันแล้ว ก็ ใครมาก็ดูเส้นทางนะครับว่าค่อนข้างสมบูรณ์สมบัตินิดนึงก็ เตรียมร่างกายมาให้พร้อม แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไปไม่ได้ เฮ้ยวีพีมแล้ว ถ้าใครชอบ feel adventure ดุดุเดือดเดือดก็ มาที่นี่ได้เลยนะครับ
เอาแป๊บนึงนะ
พักเลยนั่งก่อนเลย
ตอนมาเราข้ามน้ำข้ามไปข้ามมา
ใช่ ใช่เปล่าไม่รู้อะใช่แหละ เออเราข้ามมาจากตรงนู้นใช่แล้ว ตอนแรกจะไปนั่งเล่นรอตรงนั้นไง เอ้ครับผู้ประสบภัย เนี่ยครับความสวยงามของธรรมชาติคือความไม่แน่นอนของมัน ตอนแรกน้ำก็ยังไม่เยอะนะแต่พอฝนตกก็คือน้ำจะเยอะเลยนะนี่คือทางที่เราเดินลงมานะครับลองดู
ช่วงนี้เราก็นั่งรอเพื่อนๆที่ยังเดินขึ้นมาไม่ถึงกันนะครับ ก็นั่งตากฝนกันเย็นสบายนะ สำหรับผมคือฝนในป่าเนี่ยตากยังไงก็ไม่ป่วยนะครับ มันต่างกับฝนในเมืองนะ สำหรับผมนะ คนอื่นนี่ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วก็กลับขึ้นมานั่งตรงที่จุดเดิมที่เราลงไปแล้วนะครับก็ ประมาณนี้เลย บรรยากาศ ฝนตก ชิวๆสวยๆดูมุมกว้างๆสวยดี นี่ครับก็ เป็นบรรยากาศบริเวณนี้ เราเดินขึ้นไปตรงนู้นนะครับ ในตรงนู้นก็ถึงรถแหละ นะครับกำลังเดินกันขึ้นมานะครับเดินกลับก็ เป็นทางแคบๆอย่างนี้นะก็ ต้องเดินระวังนะครับฝนตกลื่นมากแล้วก็ ลื่นก็ไหลลงข้างทาง ตามสเต็ป แล้วก็ ออกสู่ด้านนอกเป็นที่เรียบร้อย สนุกมากนี้ น้ำตกนอบูเร กลับมากันแล้วครับผม ลุยกันกลับมาเรียบร้อย ทริปนี้บอกเลยว่าดุเดือด อยากมันต้องมาที่นี่ครับเนาะบ๊ะฮิมีให้มันแน่นอน
นะเก้า
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ยายเหม็นมาก
หืม
ยายเหม็นมากเลยค่ะ
ไม่ค่อยเหม็นหรอก
ไม่ต้องโดน
อ่ะมันไปนี่แล้วมันไปตากฝนมาแล้ว
มัน มันกินควาย
<laughs> กินควายเหรอ
ใช่ค่ะมันเป็น
หมาที่นี่กินควายเหรอ
ที่ ที่ควายตายยังกระดูกควายตายค่ะ
ใช่ค่ะ
มันกินกระดูกควายกินกระดูกควายเน่าอ่ะ
ฮะ อ๋อควายมันตายแล้วกินกระดูก
เว้ยมันกระกระกระที่ควายตามตรง
หมาโหด
ที่ควายตามตรงนู้นอ่ะมันเน่าอ่ะเหม็นเน่า
มัน
มันกินคนป่ะ
ควายตายไม่กี่คน
อ่ากินควายอย่างเดียว สวัสดีภาษากะเหรี่ยงว่าอะไร
ตาบลึ
อะไรเนี่ย
ตาบลึ
ตาบือสสวัสดีนะ
ไม่ใช่ค่ะ ตาบลึเนี่ยแกแล้วผมค่ะ
ฮะ
ไม่รู้ครับ
เงาไม่รู้ได้ไง
แล้วแล้วแล้วคำว่าลาก่อนนะภาษากะเหรี่ยง
<laughs>
ลาก่อน ลาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่
ดีหรอ
ดีล้อดีล้อ
ดีรอพูดพร้อมกันได้ไหม
เออ
แป๊บนึงนะ
ดี
หนึ่งสองสาม
ดีหรอ
ดีล้อ
แต่ความชิลยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ดูต่อคลิปหน้านะครับ บอกเลยว่าโคตรชิล <laughs> หรือเปล่า